ทุกวิกฤตเนี่ยคุณต้องรักษาใจให้ได้ ไม่ว่าทุกสิ่งเนี่ยจะดีหรือว่าไม่ดีแค่ไหน ใจคุณต้องมาก่อน พระพุทธเจ้าเนี่ยได้บอกว่ามีใจเป็นใหญ่ มีใจเป็นประธาน ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยสำเร็จได้ด้วยใจ ถ้าใจคุณฝ่อเนี่ยก็จบแล้ว ข่าวเนี่ยคุณอย่าไปเสพมันเยอะ เพราะว่าข่าวเนี่ยเขาจะเล่าเรื่องแบบลบๆให้เรา ถ้าเขาเล่าเรื่องลบเนี่ยมันขายได้ และนั่นคือธุรกิจของเขา เขาก็เลยพยายามเล่าข่าวลบ แต่ถ้าคุณไปเสพข่าวลบ จนกระทั่งคุณติดข่าวลบ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมีแต่ลบๆ พอใจมันทุกข์ มันไม่มีทางที่จะไปคิดสิ่งดีๆเพิ่มแล้วนะครับ สำคัญเลยก็คือคุณอย่าไปเสพข่าวเยอะ แล้วเราพยายามรักษาใจเอาไว้ จำไว้ว่าใจที่มีความสุขเท่านั้น จะเป็นดินที่สามารถงอกงามเมล็ดพันธุ์แห่งไอเดียได้ โฟกัสที่ความสุข โฟกัสที่โอกาสดีๆที่จะเข้ามา และชาวญี่ปุ่นที่ชื่อว่า Dr.Emoto เขามีการทดลองกับน้ำ และเขาเอาขวดน้ำมาเรียงกัน อันหนึ่งเขาเขียนว่าความรัก อีกขวดน้ำอีกอันหนึ่งเขาเขียนว่าเกลียด เกลียดคุณจะฆ่าคุณ พอเขาเขียนเสร็จเนี่ย Dr.Emoto ก็จะจ้องมองน้ำผ่านกล้องจุลทรรศน์ เขาพบว่าผลึกในน้ำมีการเปลี่ยนแปลง ขวดน้ำที่เขียนว่าความรักหรือว่าขอบคุณ ผลึกในน้ำจะออกมาสวยงามเหมือนคริสตัล แต่อันที่เขียนว่าผมเกลียดคุณจะฆ่าคุณ ผลึกในน้ำเนี่ยจะออกมาเละมากแล้วก็เปลี่ยนสี การทดลองเนี่ยมันดังมากเลย อยู่ใน documentary What the Bleep Do We Know ลองเข้าไป search ดูได้นะครับ Dr.Emoto water experiment ใน YouTube มีคนมาทดลอง เขาเอาข้าวไว้ 3 กระปุก 3 กระปุกเนี้ยก็เขียนเหมือนกับที่ Dr.Emoto ได้ทดลองไว้เลย อันหนึ่งเขียนว่า love อีกอันหนึ่งเขียนว่า hate และอีกอันหนึ่งเขียนว่า ignore สรุปแล้วที่ยูทูบเบอร์เนี่ยได้ทำการทดลอง เขียนว่า love hate and ignore เขาจะพูดใส่กระปุกข้าว ถ้าเป็นกระปุกข้าวที่มีความรัก เขาก็จะพูดแต่เรื่องดีๆ เรื่องความรัก ผมรักคุณ ผมชอบคุณ กระปุกที่เขียนว่าเกลียด เขาก็จะพูดว่าอยากจะฆ่าคุณ เกลียดคุณ ไม่ชอบคุณ ประมาณนี้ และอันสุดท้ายเขาไม่ได้พูดอะไร เขาก็ทิ้งไว้เฉยๆ ผลการสรุปออกมาว่าในข้าวแต่ละอันเนี่ย อันที่พูดว่า love พูดสิ่งดีๆ ในข้าวนั้นน่ะก็ยังสวยงาม ยังกินได้อยู่ ผ่านไป 7 วัน แต่ในกระปุกข้าวที่เราพูดสิ่งลบๆเข้าไปเนี่ย มันจะขึ้นราแล้วก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ Dr.Emoto เนี่ยพยายามที่จะบอกว่าเจตนาของความคิดของเรา ความคิดหรือคำพูดของเรามีอิทธิพลต่อโลกของเรา แล้วก็ส่งอิทธิพลต่อร่างกายของเราได้ เพราะว่าในร่างกายของเราเนี่ยมีน้ำ 90% ร่างกายของเราเนี่ยมีน้ำเป็นส่วนใหญ่ เราต้องระวังความคิดที่เราจะพูดกับตัวเอง หรือว่าเราคิดกับตัวเอง เพราะว่ามันมีอิทธิพลต่อชีวิตของเรา มหาตมะคานธีได้บอกว่าจงระวังความคิด เพราะความคิดจะกลายเป็นคำพูด จงระวังคำพูด เพราะคำพูดจะกลายเป็นการกระทำ จงระวังการกระทำ เพราะการกระทำเนี่ยจะกลายเป็นนิสัย จงระวังนิสัย เพราะนิสัยจะกลายเป็นบุคลิก จงระวังบุคลิก เพราะว่าบุคลิกเนี่ยจะกลายเป็นชะตากรรม ผมหวังว่าคลิปนี้จะช่วยคุณได้ และช่วยคนที่คุณรักได้นะครับ
Makes you wonder, doesn't it? If thoughts can do that to water, imagine what our thoughts can do to us.